สวัสดีชาวธาตุลมนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรนดอมนะคะ เป็นหัวข้อคนที่นิ่งเงียบไปนะคะ เราจะมาดูพลังงานกัน เขาคนนั้นนะคะที่นิ่งไปแล้วเงียบไปแล้วนะอ่ะเรื่องราวของคุณกับคนคนนี้จะเป็นอย่างไร นิ่งไปแล้วเงียบไปแล้ว โอเคมาดูกันธาตุลมก็คือชาวราศีมิถุน ราศีตุลแล้วก็ราศีกุมนะคะ ขอดูเรื่องราวก่อนเนาะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ ทำไมตัวคุณกับตัวเขาถึงได้นิ่งเงียบกันไปแบบนั้นนะ อืม ทำไมถึงนิ่งเงียบกันไป อ่ะ พลังงานอะขึ้นมาว่าไม่คุณก็เขาอะที่แบบเหมือนไปเจอใครใหม่นะ ที่อาจจะถูกใจกว่า ที่อาจจะรู้สึกดีกว่านะคะ ก็เลยไปนะ ก็เลยเงียบไปเลยนะ อืมอาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะคะ ที่ไปเจอใครใหม่เข้ามานะ แล้วก็เงียบกับคุณไปเลย บางท่านก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ได้คอมมิตกันเลยอะเหมือนว่าคุยกันนะ คุยกัน เอ่อ ความสัมพันธ์ไม่ได้ชัดเจนนะคะ เป็นอะไรกันก็ไม่รู้แต่คุยกันมาตั้งนานแล้วนะ บางท่านคุยมาแบบหลายเดือนแล้ว บางท่านอาจจะคุยมาบอกว่าแบบเป็นปีแล้วอะนะ แต่มันไม่พัฒนาไปไหนเลยอะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยหยุดนิ่งเนี่ย เนี่ยคุยมาหลายเดือนแล้ว ตัวคุณก็หวังจะจริงจังแหละนะคะ แต่เจอคนที่เขายังไม่อยากจะชัดเจนกับคุณอะนะ อื <coughs> ม นะคะ แล้วก็วันเวลามันก็ทำให้คุณกับคนคนนี้ก็นิ่งเงียบแล้วก็หายกันไปในที่สุดนะ ตอนนี้นะ ตัวคุณ เอ่อ เหมือนว่าผ่านความเจ็บปวดเสียใจมาแล้วนะ บางท่านผ่านมาได้แล้ว บางท่านรู้สึกดีขึ้นแล้ว บางท่านรู้สึกว่าเออเออก็ ก็ปล่อยเขาไปเถอะ เขาไม่อยากจะรักเราไม่อยากจะนะ คบกับเราก็ไม่เป็นไรหรอก ก็แบบเออให้อภัยเขาไปเถอะ อโหสิให้เขาไปเถอะนะคะ ไม่อยากจะไป เอ่อ เก็บไว้ให้มันเป็นความทุกข์อะนะ อ่ะ ตอนนี้บางท่านก็คือแบบโอเคปลดปล่อย ปล่อยวางแล้ว บางท่านอาจจะแบบ อาจจะปลดปล่อยได้บางส่วนนะ แต่ว่ายังปล่อยวางทั้งหมดไม่ได้นะคะ อืม แล้วก็บางท่านช่วงนี้ตัวคุณเองก็อาจจะมีแบบเออคนใหม่ๆอ่ะเข้ามา เหมือนมาชวนคุยนะ อาจจะแบบมีคนมาชอบคุณน่ะ แต่ดูเหมือนคุณยังไม่ได้อยากคุยอะไรกับใครเลยนะคะอาจจะรู้สึกเหมือนว่าเออมันยัง เอ่อ มันยังแบบเครียดๆยังเสียใจ มันยังหน่วงๆเนอะ มันยังรู้สึกแบบไม่โอเคอะนะคะ ที่จะไปเริ่มต้นใหม่กับใครนะ อือฮึ เหมือนว่าบางครั้งอะตัวคุณก็นั่งคิดถึงคนที่เงียบหายไป บางท่านเหมือนคุณรู้สึกว่าเขาจะกลับมาไหมอะ จะกลับมาหรือเปล่านะ บางท่านเหมือนแบบ บางท่านเหมือนพยายามจะปลอบใจตัวเองนะว่าเออเดี๋ยวเขาก็คงกลับมา อืม เดี๋ยวเขาก็คงทักมาอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ อืม แต่สำหรับบางท่านน่ะ เหมือนคุณ จริงๆคุณรู้แล้วแหละ ว่ามันเงียบไปแล้ว มัน มันคือจบไปแล้วแหละเนาะ นะ เขาอาจจะไปเจอคนใหม่แล้วจริงๆ หรือว่าเขาไปเปิดตัวอะไรกับคนใหม่แล้วอะนะ ก็คือต้องทำใจยอมรับแหละนะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นนะนะ อือฮึ โอเคอ่ะสถานการณ์ประมาณนี้ มันดูเหมือนแบบเจ็บปวดเสียใจเนาะ อืม เหมือนสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปอะนะคะ มันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยนะ ตัวคุณที่ผ่านมาเหมือนคุณพยายามเป็นผู้ให้อะนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณได้รับอะคุณได้รับแต่ดาบอย่างเงี้ยกลับมาเนาะ ทั้งนั้นที่คุณพยายามแบบดูแลอย่างดีนะ พยายามช่วยเหลือ support เขาเป็นห่วงเป็นใยเขานะคะ แต่ว่าเขาเอาดาบมามาแทงคุณอะเนาะ เออนะ มันก็ดูแบบไม่สมเหตุสมผลกันเลยเนาะนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีพลังงานของชาวราศีพิจิกขึ้นมา บางท่านไปเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้นะคะ หรือจะเป็นแบบลูกครึ่งก็ได้นะ หรือว่าเป็นต่างชาติที่มาอยู่ในไทยนานๆ อย่างเงี้ยก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นเหมือนแบบ อ๋อ เป็นแนวแบบรักทางไกลไปเลยอะนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ เรื่องราวมันก็ดูเหมือนว่า เหมือนจบกันไปแบบเจ็บๆนะ เงียบกันไปแบบเจ็บปวดอะเออ เหมือนจบกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค ทีนี้เราไปดูพลังงาน ของเขาคนนั้นสิ คนที่นิ่งเงียบไปอะนะ ตอนนี้ตัวเขาเป็นยังไงอะเนาะ เขาคิดยังไง เขารู้สึกยังไงกับคุณ เงียบไปแล้ว นิ่งไปแล้ว หายไปแล้วเนี่ย อ่ะ พลังงานของเขาที่มีต่อคุณนะ เป็นยังไงบ้าง ดูวุ่นวาย ดูสับสนเนาะ ดูมีความเจ็บปวดเสียใจอยู่ในนั้น โอ้ย บางท่านนี่เหมือนว่ามันเป็น friend zone นะ บางท่านเนี่ย เหมือนเป็นแบบคุยกันมาตั้งนานเนาะ แต่ก็คือ มันมาจากความเป็นเพื่อนนะ แล้วมันก็ขยับไปมากกว่านั้นไม่ได้ มันอาจจะแบบเออไม่อยากจะข้าม friend zone อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อืม เจ็บปวดเสียใจ บางท่านก็เป็นเรื่องของเราสองสามคน มี มีการเหมือนแบบดึงคนอื่นเข้ามานะ ตัวเขาอาจจะไปดึงใครเข้ามา หรือว่ามันเป็นเรื่องราวความรักเราสองสามคนที่มันคาราคาซังมานานแล้วก็ได้นะคะ ตัวคุณตัวเขาแล้วก็ใครอีกคนนึงนะ บางท่านก็ตัวคุณตัวเขาแล้วก็แฟนเก่า คนเก่า ไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขาอะเนี่ยแหละมันมีอยู่สามคนอะนะ ตัวละครในหน้าไพ่เนี่ยนะ ตัวคุณตัวเขาใครอีกคนนึง ถ้าไม่ใช่แฟนเก่าฝั่งคุณก็เป็นแฟนเก่าฝั่งเขานะคะ อือฮึ ดูแบบยืดเยื้อนะ ยืดเยื้อเรื้อรังนะคะ เออ มันไม่จบไม่สิ้นกันสักทีหนึ่งอะเนาะ ตัวคุณนะ อาจจะมาก่อน ถ้าคุณมาก่อนใช่ไหม ไม่ใช่สิ คือถ้าคุณกับเขาว่าคบกัน แล้วมันมีเรื่องของแฟนเก่าเรื่องของคนเก่าอะไรเข้ามาน่ะ คือจริงๆอ่ะ คนเก่ามันก็คือควรจะต้องจบกันไปได้แล้วว่าถูกไหม เออ ใช่ปะ เพราะว่ามันเป็นแบบแฟนเก่าอะไรกันไปแล้วอะ แต่ตัวคุณน่ะคือคนปัจจุบันน่ะถูกไหมที่ที่คบกันที่คบกับเขาอะนะคะ ฉะนั้นน่ะเหมือนบางทีคุณอาจจะรู้สึกแบบเออฉันไม่เข้าใจเลยทำไมแบบ นะ คนเก่าของเขาอะไรแบบเนี้ยทำไมแบบ ไม่จบกันไปสักทีอะเนอะก็เลิกกันไปแล้วนี่ แล้วถ้าเลิกกันไม่ได้ขนาดนั้นยังอยากจะติดต่ออยากจะพูดคุยอะไรกัน แล้วทำไมไม่กลับไปรักกันอะแล้วเลิกกันทำไมอะแล้วมาดึงคุณเขาไปทำไมอะถูกไหม บางท่านก็รู้สึกแบบเออสงสัยอะเนอะว่าแบบ ฉันเป็นใครในชีวิตเขาอะนะดึงฉันเข้าไปทำไม เออเนอะเธอสองคนกลับไปรักกันไหมเออฉันเดี๋ยวฉันเสียสละตัวเองฉันไปเองก็ได้นะเออ เพราะว่าตัวคุณรู้สึกว่าอยู่ตรงนั้นแล้วมันไม่มีค่าแล้วก็ไม่มีความสุขด้วยนะคะ ทีนี้พลังงานของคนคนนี้ดูแล้วตัวเขาก็เหมือนว่า เหมือนเขาแบบเลือกไม่ได้เลือกไม่ได้นะจะเลือกทางนั้นก็เสียดายคุณจะเลือกคุณก็เสียดายทางนั้นอะไรแบบเนี้ยคือ เหมือนดูแบบโลเลลังเลตัดสินใจอะไรไม่เด็ดขาดนะ ดูแล้วแบบยังมีเยื่อใยอะไรก็ไม่รู้อะกับคนเก่าอะนะคะเนี่ยแหละมันก็อาจจะทำให้คุณกับเขาอะรู้สึกแบบปวดหัวเนอะคาราคาซังนะคะจะจบก็ไม่จบจะไปก็ไม่ไปจะเอายังไงก็ไม่เอานะ นี่แหละเพราะว่าความโลเลความไม่เด็ดขาดชัดเจนของคนคนนี้แหละนะคะ อืม แล้วก็เหมือนว่าพลังงานของเขา คือเขาแบบมีความแบบสับสนวุ่นวายนะ <coughs> เหมือนว่าบางทีเขาก็อยากจะกลับมาหาคุณ อืม แต่บางทีเขาก็รู้สึกว่า เขาเคยทำร้ายคุณนะเขาเคยทำให้คุณเสียใจอะถ้ากลับมาคุณ คุณคงจะ ไม่สนใจเขาแล้วอะนะคะอือฮึ เนี่ยแหละเหมือนว่าตัวคุณอาจจะเคยชัดเจนแล้วนะว่าเฮ้ยฉันไม่อยู่ในความสัมพันธ์สองสามคนนะ ถ้ามันมีกันสองสามคนฉันไม่เอา มันต้องมีแค่ฉันกับเธอแค่นั้นนะ แต่ตัวเขาก็คือแก้ปัญหาไม่ได้จัดการอะไรก็ไม่ได้นะคะทีนี้จะกลับมาหาคุณก็กลับมาไม่ได้อีกนะเพราะว่ามันคาราคาซังนะคะ อือฮึ <coughs> อ่าดูเหมือนว่าตัวเขาก็รู้สึกว่าแบบ รู้สึกเหมือนแบบหมดหมดหวังอะหมดหวังกับคุณรู้สึกเหมือนว่าน่าจะกลับมาไม่ได้กลับมาก็ คุณน่าจะไม่เอา นะคะและอีกอย่างหนึ่งเหมือนตัวคุณ น่าจะ น่าจะถามเขานั่นแหละเนอะว่าแบบเออแล้วเคลียร์แล้วหรอคนนั้นอะไรเงี้ยนะ เคลียร์กันแล้วหรอ นะ ซึ่งตัวเขาเองก็ยังไม่ได้เคลียร์ด้วยไงก็ยังคาราคาซังอยู่แบบนั้นไงนะก็เลยไม่กล้ากลับมาหาคุณหรอกนะคะคนคนนี้ เนี่ยยังแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลย นะคะ ไม่รู้ว่าจะกลับมาสู้หน้าคุณยังไงอะเนาะ บางท่านก็เป็นเพื่อนกัน <coughs> บางท่านก็เป็นเพื่อนร่วมงานทำงานอยู่ในที่เดียวกัน นะคะ อืม เหมือนแบบถ้าทำงานในที่เดียวกันนะมันก็ลำบากใจเหมือนกันเนาะ เพราะว่ามันต้องเจอหน้ากัน มันต้องทำงาน มันต้องเกี่ยวข้องกัน มันต้องเห็นกันอะนะ ตัวคุณอาจจะไม่อยากเห็นเขาแล้วนะ แต่เหมือนตัวเขาเองอะก็แบบก็ยังอยากเห็นคุณอยู่อะ แต่ว่าตัวเขา <coughs> ยังจัดการปัญหาของเขาเองไม่ได้ นั่นแหละที่มันติดอยู่อะนะคะ อือฮึ โอเคอะ นี่ก็คือพลังงานของเขานะ ก็อยากจะกลับมาหาคุณ แต่ก็รู้ตัวดีว่ายังจัดการปัญหาอะไรไม่ได้สักอย่าง แล้วก็โลเลลังเลอยู่ตรงนั้นแหละนะคะ ทำอะไรก็ไม่ชัดเจน <laughs> เนี่ย ทำไมเขาเป็นคนแบบนี้อ่ะ โอ้ นะ อืม อ่ะ ประมาณนี้นะคะ จะกลับมาเป็นเพื่อนกันบางท่านก็ยากเหมือนกันนะ เออ เหมือนบางท่านแบบว่ามันมันต้องเจอกันนะใช่ไหม ต้องทำงานด้วยกันนะ จะเป็นเพื่อนกันเหมือนบางทีคุณก็ไม่อยากจะเป็นเพื่อนอะไรกับเขาด้วยซ้ำนะ ไม่อยากจะเห็นเขาด้วยซ้ำอ่ะ เออ เนี่ยแหละ ทำกับคุณไว้อะเนาะ ทำให้คุณเสียใจมา หลายครั้งหลายหนนะ ใครพูดใครเตือนบอกอะไรเขาเหมือนเขาก็ไม่ฟังนะคนคนเนี้ย เหมือนใครพูดอะไรก็แบบไม่ฟังก็เฉยอะ เหมือนดื้อเงียบอะคนเนี้ย นะ เออเนี่ย แล้วก็จัดการปัญหาตัวเองไม่ได้ ทิ้งไว้อยู่อย่างนั้นแหละนะคะ ค้างคาอยู่แบบนั้นแหละนะ ก็ปล่อยให้เขาคาคาอยู่แบบนั้นแหละนะ เออ ทีนี้มาดูสิ แนวโน้ม แนวโน้มเรื่องราวตัวคุณกับคนที่นิ่งเงียบไปจะเป็นอย่างไร ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ ไม่ต้องอินไม่ต้องซีเรียสนะ ยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครเนาะ พลังงานสำหรับบางท่านสลับฝั่งกันได้นะคะ ไปสลับฝั่งกันเอาเองนะ โอเค อ่ะมาดูสิ แนวโน้มเป็นอย่างไร เป็นอย่างไร ท่านที่ทะเลาะกันนะ มีเรื่องน่าปวดหัว มีเรื่องขัดแย้งอะไรกันอยู่ ดูแล้วก็น่าจะยังไม่ได้เคลียร์อะไรหรอกนะ อืม แต่มีคนที่เขาแบบเหมือนกำลังคิด กำลังคิด หาทาง คิดหาวิธี ที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้อยู่อ่ะ เออ ก็คือตัวเขานั่นแหละ เขาอาจจะแบบ เออ มองหาลู่ทาง มองหาวิธีอะไรอะนะคะ ที่จะกลับมาคุยกับคุณได้อะเนาะ แต่เหมือนตัวคุณอะยืนยันชัดเจนนะว่าถ้ามาแบบสองสามคน สามสี่คนก็คือคุณไม่เอาเด็ดขาดเลย ไม่เอาแบบชัดเจนมากๆนะคะ มีจุดยืนของตัวเองนะ แล้วก็บางท่านก็คือตัวคุณก็ชัดเจนเลยว่า เออเป็นแค่เพื่อนกันก็พอ เป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันก็พอ เป็นแค่คนรู้จักกันก็พอ ไม่ต้องมาเกี่ยวข้องอะไรกันมากกว่านั้นหรอกนะคะ แต่สำหรับบางท่านนะบอกว่าฉันไม่เป็นเพื่อนกับเธอนะ เพื่อนฉันมีเยอะแหละ ฉันไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับเธอนะ ถ้าเธอไม่ได้อยากจะเป็นอะไรกับฉัน ก็ไม่ต้องมายุ่งกับฉันดีกว่า เหมือนแบบเออตัดขาดไปเลยดีกว่านะ ไม่ต้องมาเกี่ยวข้องอะไรกันเลยดีกว่านะคะ อือฮึ อ่ะเหมือนตัวคุณนะมีคำตอบในใจที่ชัดเจนมากๆว่าคุณนะต้องการอะไรและไม่ต้องการอะไร นะ อืม เหมือนตัวคุณนะต้องการความสัมพันธ์ที่มันจริงจังชัดเจนมีคอมมิชเมนต์นะความสัมพันธ์ที่มันดูมีอนาคตความสัมพันธ์ที่ เออเป็นแนวแบบว่ารักจริงหวังแต่งอะไม่ใช่แค่ว่าคบไปวันๆคุยไปวันๆไม่มีอนาคตอะไรแบบนั้นนะคะอือฮึ นะอ่ะแล้วก็บางท่านตัวคุณก็รู้สึกว่าโอเคกับคนคนนี้ถ้ามันเป็นอะไรกันไม่ได้จริงๆเป็นเพื่อนก็ไม่ได้อยากเป็นด้วยอะเนอะไม่ไม่อยากเป็นอะไรด้วยแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะตัวคุณอาจจะเหมือนไปตามทางของคุณนะ เออไปตามทางของคุณแล้วก็เหมือนกับว่าเออสักวันหนึ่งอ่ะฉันจะต้องได้เจอกับคนที่เขาเป็นตัวจริงของฉันน่ะไอ้คนคนนี้มันคงไม่ใช่แล้วแหละไม่เป็นไรเหมือนตัวคุณไม่ได้เสียใจไม่ได้เสียดายอะไรเลยนะคะ คุณแค่รู้สึกว่าโอเคใครไม่อยากชัดเจนก็ก็ตัดทิ้งไปก็แค่นั้นส่วนตัวคุณน่ะคุณจะจะ แบบจะรอเจอคนที่เขา ต้องการจะชัดเจนต้องการที่จะมีคุณในชีวิตจริงๆอยากแต่งงานอยากสร้างครอบครัวกับคุณจริงๆเท่านั้นนะอันนี้คือเป้าหมายของคุณนะคะโอเคอ่ะชัดเจนเลยนะแสดงว่าคนคนนี้ เป้าหมายของเขากับเป้าหมายของคุณมันไม่ใช่เป้าหมายเดียวกันนะคะ เนี่ยแหละเนอะก็อาจจะต้องแบบว่าโอเคตัดทิ้งไปแหละเนอะอืม นะไม่อยากไปยืดเยื้ออะไรให้มันมากความ นะคะเหมือนไพ่เขาบอกว่าตัวคุณนะมีทางเลือกนะ คุณมีสิทธิ์เลือกคุณมีทางเลือกถ้าหากว่ามันไม่โอเคอ่ะมันไม่ได้ มีอนาคตอะไรร่วมกันเลยอ่ะนะคะก็ การที่ ตัดจบไปอ่ะนะคะมันอาจจะดีกว่าเก็บไว้ให้มันปวดหัว เนาะอ่าประมาณนั้น ถ้าหากว่ายังต้องทำงานด้วยกันอยู่นะคะก็คงจะต้องแบบโอเคอ่ะทำก็คือคุยแค่เรื่องงานกันไปแค่นั้นนะคะส่วนเรื่องอื่นเรื่องส่วนตัวเรื่องชู้สาวหรืออะไรก็ไม่ต้องคุย นะก็พยายามวางตัวให้ชัดเจนนะคะแค่นั้นเลยเนาะคือถ้าคุณไม่เล่นด้วยคุณไม่ไม่ไปสานต่ออะไรกับเขาว่าเขาก็ไม่กล้าทำอะไรกับคุณหรอกนะอือฮึ ประมาณนี้อ่ะ นะคะแล้วก็บางท่านก็คือมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เดินทางไกลนะ อาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไกล อาจจะไปเที่ยวหรือว่าไปทำงานของคุณนะนะคะก็ได้นะซึ่ง เอ่อเหมือนประมาณว่าถ้าคุณรู้ตัวแล้วอะว่าคนที่เงียบไปคนนี้ก็ไม่ใช่คนที่ใช่ของคุณ ไพ่เขาบอกว่าให้คุณน่ะ เหมือนแบบลองเดินทางไกลดู เหมือนกับว่าเปลี่ยนเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางเนาะอ่ะเดินทางไกลอะนะเพราะว่าการเดินทางไกลมันอาจจะทำให้คุณได้พบรักอะได้พบได้เจอกับตัวจริงของคุณได้เจอกับคนที่ใช่ของคุณก็ได้คือเหมือนกับว่าอย่าอยู่กับที่อย่าอยู่ที่เดิมอย่าอยู่แต่บ้านอย่างเดียวนะพยายามแบบ ออกเดินทางไปเที่ยวไปทำงานหรือไปอะไรก็แล้วแต่นะ เดินทางแล้วคุณจะเจอจะเจอความรักที่ดีของคุณเข้ามานะคะโอเคอ่ะนะกับคนคนนี้ก็อาจจะแบบเออเป็นได้มากที่สุดก็คือเป็นแค่เพื่อนแค่นั้นแหละนะคะ ประมาณนี้ แต่ว่า ไม่ต้องไปซีเรียสนะเออไม่ต้องไปซีเรียสหรอกนะคะ อะไรมัน จะเกิดก็ปล่อยมันเกิดนะแล้วก็ตรงนี้มีพลังงานของชาวราศีกรกฎชาวราศีมีนเอ่อมี ธาตุดิน เอ่อธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก นะ มีธาตุลมด้วยกัน มิถุนตุลกุมนะคะจะธาตุอะไรก็ได้แหละนะคะไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะ อืม บางท่านเหมือนว่าตัวคุณจะได้เจอแบบรักทางไกลในอนาคตอ่ะอาจจะเป็นรักทางไกลหรือว่าเจอเป็นแบบต่างชาติอ่ะ เออประมาณนั้นน่ะอืม แล้วก็ไพ่เขาอยากให้คุณอ่ะพยายามเชื่อในเซนส์ของตัวเองด้วยเนาะ ถ้าเซนส์คุณมันบอกว่าเฮ้ยคนคนนี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ก็คือไม่ใช่แค่นั้นจบนะคะเนาะ อ่ะไพ่ Romance Angel บอกอะไรไพ่ Flirt ไพ่ Pay Attention to the Red Flag ไพ่ Attraction นี่ไงเหมือนตัวคุณน่ะพอจบจากคนคนนี้ไปปุ๊บอะนะคุณจะจะมีคนมาจีบคุณน่ะหรือคุณจะไปจีบใครก็ได้อะนะคะเนี่ย มันจะมีการเหมือนแบบจีบจีบมีการ flirt กันเกิดขึ้นนะ <laughs> แสดงว่าพอแบบว่าโอเคจบกับคนนี้ปุ๊บว่าคุณจะมีความรัก นะครั้งใหม่อ่ะเข้ามาอย่างแน่นอนนะเออแต่ว่าไพ่เขาบอกว่าให้คุณดูดีๆก่อนนะนะว่า ว่าเออเขาเป็นคนดีไหมอ่ะเนอะมันมี red flag มันมีสัญญาณเตือนอะไรหรือเปล่านะคะพยายามสังเกตดูเนอะถ้าหากว่ามันเป็นความรักที่ดูแบบว่าโอ้ยเข้ามาแบบโอ้โหรวดเร็วร้อนแรงดูรุนแรงดูแบบว่าโอ้โหแบบ แบบยังไง อยากได้คุณให้ได้หรืออะไรแบบเนี้ยนะดูแบบว่ามันดูเร่งรีบอะไรเกินไปอะบางทีต้องสังเกตดีๆเนาะเพราะว่าถ้ามันดูแบบว่าเร่าร้อนรุนแรงอะไรแบบนั้นน่ะบางทีอะมันมามันมาแรงแบบนั้นมันเหมือนแนวแบบ เจ้ากรรมนายเวรอะเนาะฉะนั้นต้องดูดีๆนะเพราะว่าความรักที่ดีอะมันจะเหมือนแบบมีความแบบเรียบง่ายอะสงบ เนาะเป็นความสุขแบบเรียบๆง่ายๆนะไม่ได้มาเร่งรีบอะไรไม่ได้มา เหมือนแบบเร่งรัดอะไรคุณนะเออมันจะแบบค่อยเป็นค่อยไปเป็นความรักที่สวยงามอะเนาะ แล้วก็เหมือนแบบอยู่กันแล้วมันก็สบายใจช่วยเหลือกันนะมีน้ำใจให้กัน support กัน นะคะมีอะไรก็แบบพูดคุยปรึกษากันได้มันต้องเป็นแบบนั้นนะคืออยู่แล้วมันรู้สึกสบายใจอะเนาะ ไม่ใช่แบบโอ้โหดูเร่งรีบดูแบบโอ้โห จะต้องอย่างนั้นเลยอย่างนี้เลยเดี๋ยวนี้เลยวันนี้เลยอะไรแบบนี้อันนั้นไม่ใช่นะต้องดูดีๆสังเกตดีๆก่อนนะคะเนาะอืมไพ่เขาบอกว่าตัวคุณเป็นคนมีเสน่ห์ นะความมีเสน่ห์ของคุณนะมันก็จะดึงดูดคนเข้ามา อาจจะแบบดึงดูดคนเข้ามาค่อนข้างแบบหลากหลายอะเนาะ นั่นแหละมันก็จะมีทั้งคนที่ดีและคนที่ไม่ดีอะนะคะ นะเออบางทีความมีเสน่ห์ความสวยความหล่ออย่างเงี้ยบางทีมันก็แบบ ใช่ไหมเราก็ไม่รู้เนอะว่าคนที่เข้ามานะเขา เอ่อมาหวังอะไรจากเราหรือเปล่าเขาจริงใจกับเราหรือเปล่าอะนะคะฉะนั้นก็ต้องพิจารณาดูดีๆด้วยนะคะเนาะอ่ะ สวยหล่ออย่างมีสติรักอย่างมีสตินะคะโอเคประมาณนี้ ทีนี้มาดูวันกับ ตัวเลข อังคารศุกร์ ตัวเลขเก้า สาม ศูนย์ หก มาดูตัวอักษรนะคะ ชื่อจริงชื่อเล่นนามสกุลของคุณของเขา ตัว Z ตัว E ตัว P ตัว U ตัว D ตัว M ตัว Q ตัว V ตัว H ตัว J นะตัว F ตัว B ตัว R แล้วก็ตัว N โอเค อ่ะ พลังงานก็ประมาณนี้ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ถ้าหากว่าอยากจะได้ความแม่นยำชัดเจน นะ ก็แนะนำว่าให้ไปปรึกษาแบบส่วนตัวกับอาจารย์ท่านไหนก็ได้นะคะ ที่ตัวคุณชื่นชอบ แต่ถ้าหากว่าอยากจะมาปรึกษาแบบส่วนตัวกันช่องทางการติดต่อ ก็อยู่ใต้ description นี้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ